เลย
เล็กน้อยรุ่นหลังเอาไปสืบสานครับ สองดวงครับตรงทางนี้ดวงสองห้องครับร้อยห้าสิบเครื่องบินร้อยยี่สิบเซน สวัสดีครับช่องดาขึ้นที่อีสานครับ ร่มดีครับพี่น้อง ร่มแห้งร่มดีครับ เป็นว่าวแม่ลูกนะครับ ติดกระดาษผ่าติดไอ้ ผ่าล่มครับ เห็นแล้วไหมครับสนู ไอ้นี่ครับ หัวฉีดสูตรนะครับผม ครับเดี๋ยวผมกางไว้มอไซค์นะครับ พี่น้องในเบื้องบรรยากาศช่วงแรงๆครับ อยู่ตรงหน้าอีสานบ้านนอกครับจังหวัดร้อยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ขยายหางออกก่อนนะครับ เออ ว้าวเอียงครับพี่น้อง เอียงซ้ายครับ เป้อเป้อ เอาวาวลงมันมันหนักหาง หนักหางหนักหาง เดี๋ยวเอาลงใหม่กันครับ
อาหารกี่ดีวะ นี่แหละพี่มาอันยังกินสองดวงเด็ก
แม่น
ขอจักดวงนะ
ก่อนไหนบ้านเห็นได้ ลงคลิปอยู่ เอาไล่ไป
จับไปจับไปจับไปสิ โอ้ไม่
เอาเอียงใส่เลยเนาะ
หัวเพียงใต้ หาออกจักหน่อยเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวดีตัดเดี๋ยวออกเอียงดอก
เดี๋ยวเบอร์เบอร์มาสี่สองกัน ยี่ไหนไม่ได้วะ
เราเอียงครับพี่น้องสนูดังดีครับทุกอย่างดังดีมัด นักหางนักหาง
นี่ล่ะ
หึ
เราขาย
ใช่ก่อน
นี่เราขายบ่
นี่เด้ดวงนี่เด้ครับสองดวง
ขอนะดวงหนึ่ง
ฮะ
หลายคลิปเลยนี่เพื่อนมาให้
เนี่ยดวงอยู่ใต้หันไหม
ขายบ่
ใส่
นี่ด่าขอดวงนี้ซะ
ดวงเงินที่บ้านดัก
ขาย
นี่ด่าขอดวงนี้ซะ
หึ ขายร้อยหนึ่ง
ดวงไหน
ดวงนี้ไต่
ดวงชีวิตน่ะ
บ่
ว่าหยัง แม่ขอมานี่ด่า ซื้อกันจักบาท
ฮะ
ซื้อจักบาท
ร้อยหนึ่ง
ดวงดวงเนี่ย
แม่น
เด็ดกูดวงนี้เรื่องนี้เอาแล้วมึง
สิซื้อบ่
แม่งนี้เราก็บ่ได้ยินกูแม่ลอยนึงดิ ไม่เห็นดวงไหนเลย ดวงยังไง ดวงกันกอดกันไป ดวงน้อยๆอ่ะ น้อยเฉย ยังอยู่เด้อล่ะ ดวงกูออกมาแข่งน่ะเออ
เดี๋ยวมันบ่ ไปเอาไปอัน
ได้ดักอันนี้ได้พอดีพอดีน่ะ
เอามาให้จังเอาเงินมาให้อีก
เอาอันเด
ทันไหมวาวไหม
ดวงนั่น
แม่น
เอาไปก่อนเดี๋ยวบ่ได้เปิดเพื่อนหน่อย
ได้
พอดีเลยแหลมแรกสอบแรกเอ้าเราตัวไหนผมมาสิ
<laughs>
เชียร์ใจอยู่วะ
วาวดวงนี้มันเอียง
เชียร์ใจได้ อืม นี่วะ
อืมเดี๋ยวยังไม่ได้หกสิบพอดี เปื่อยหาย
เอาคือเราว่าเคมินไอ้กาฟิว
หายมา สี่โมงแล้ว
เดี๋ยวเอามาเอื้อวาวบัดนี้
เดี๋ยวสื่อดวงนั้นแล้วเดี๋ยวมาสื่อดวงนี้ต่อ
นี่ละ
ดวงนี้ให้ด่าใครหวัน
เอาสนุเนียน
ดวงนี้ขายแพงอยู่มันติดผาเด้เขาขายกันสองสามร้อยบุญละ
ให้พี่บ่ได้สิ
ฮะ
สนุให้พี่บ่ได้สิได้คลิปหรอ
ใช่ บ่สนุเอาไว้บ่ได้เด้
ขอเปิ่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเฮ็ด
หึ
ขอเปิ่นเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเปิ้นเดี๋ยวตัดให้
เออเนี่ยด่าขวาน้ำเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเปิ้นนั่นเขาเขา ว่างเวียขาดปุ๊บมันเขาไปดักเอาแต่เปิดแล้วเปิดแตก ดังกว่านี้ไม่เอา
ประกัน เดี๋ยว ให้เปิดผู้เอว
เดี๋ยวเปิดเรียนเอง
อันนี้ถ่ายคลิป ห้าตอนขึ้นนะ กดแดงๆนะ
เดี๋ยวเปิดเรียน
เอาไล่นี่นะ
ไป
พ่อพ่อขึ้นแล้วก็กดว่างเลย
มันเป็นวิดีโอ
แมน กดเลยก็ได้
พื้นอะไรจักบาทสามงม
กด เอาไว้ป่ะนี่ เออ <laughs> โอ้ยตัวงับ โอเค ครับ
ตามว่า
มื้อนี้ เอาวาวมาให้น้องๆครับ ซึ่งสองดวงครับเอาพี่เอาพี่มายืนใกล้ๆกันพี่
ให้พี่ให้พี่ด้วย
นี่ครับพี่น้อง รับไปแล้วครับ สำหรับ เอาไปสืบสานนะครับผม เด็กให้เด็กน้อยรุ่นหลังเอาไปสืบสานครับ สองดวงครับตรงทั้งนี้ดวงสองห้องครับร้อยห้าสิบเครื่องบินร้อยยี่สิบเซนครับ ครับผม
ของ
บ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ